มาออกรายการขมคอstorypodcast นะครับล่าสุดกาละแมร์พัชรศรีนะครับเผยถึงมรสุมดราม่าหนักในช่วงชีวิตยอมรับว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรมาทำให้หยุดการทำงานในทีวีจนถึงเหตุการณ์ในวันนั้นได้แต่เรื่องที่ขมที่สุดในชีวิตนะครับไม่ใช่แค่ปมดราม่าจนต้องประกาศยุติบทบาทในการทำงานทีวีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ย้อนมรสุมในวันนั้นว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเอฟเฟกต์หลายเรื่องมากถ้าเรายังทำงานอยู่แล้วเอฟเฟกต์มันเกิดกับผู้ร่วมงานตัวรายการสปอนเซอร์แขกรับเชิญเราเกรงใจเขาที่เรื่องของเราเนี่ยกลายเป็นเอฟเฟกต์ให้กับหลายๆคนแล้วมีผลกระทบทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกลำบากใจจึงขอยุติบทบาทรับผิดชอบในสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในอาชีพและพี่กาละแมเนี่ยยังบอกอีกว่าไม่ได้มีเรื่องแค่นี้นะมันยังมีอีกยังเคยโดนโกงโดนหักหลังจากคนที่ไว้ใจที่สุดโดนหลอกลวงหรือว่าโดนข่มขู่ก็มีอะไรต่างๆนานานะไอ้เราก็คิดว่าโอ้โหชีวิตเรียงแถวกันเข้ามาเลยไอ้เราก็คิดว่าในตอนนั้นเนี่ยก๊อกเนี้ยน่าจะหมดแล้วนะแต่จริงๆเนี่ยมันยังไม่หมดซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะพี่กาละแมเนี่ยได้มาย้อนหมดเลยว่าในช่วงนั้นเนี่ยตั้งแต่มีปัญหาแล้วตัวเองเนี่ยยุติบทบาทในวงการทีวีเนี่ยแล้วก็ออกมาแล้วก็เจอปัญหาโดนลงโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่งานไม่มีในช่วงนั้นเนี่ยแกรู้สึกเป็นยังไงและการที่แกผ่านมาณจนถึงปัจจุบันนี้แกมีวิธียังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปดูในรายการนี้ได้ขมคอstorypodcast นะครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับกับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวิลชวิณนะครับแฟนหนุ่มของนางเอกสาวเบลล่าราณีหลังจากที่หลายคนเนี่ยก็ได้เห็นภาพหวานๆในทริปท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่แสดงถึงความทุ่มเทและดูแลเอาใจใส่นะครับของฝ่ายชายล่าสุดนะครับหนุ่มวิลเนี่ยได้ออกมาเผยมุมประทับใจนะครับในลุคของบอสสุดหล่อที่มีไลฟ์สไตล์ที่สุดแบบว่าเรียบง่ายแม้จะปรากฏตัวนะครับในมาดของผู้บริหารเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านนะครับใส่สูทผูกไทอย่างมีภูมิฐานแต่ภาพล่าสุดของหนุ่มวิลชวิณเนี่ยขณะรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่นะครับเผยให้เห็นท่าทีที่อ่อนโยนและสุภาพเรียบร้อยสุดๆครับซึ่งสะท้อนให้เห็นไลฟ์สไตล์ที่ติดดินและเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับสำหรับทายาทระดับแสนล้านซึ่งงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลุคที่หลายคนเนี่ยอาจจะน้อยครั้งที่ได้เห็นนะครับเพราะเราจะได้เห็นลุคหนุ่มวิลเนี่ยแบบแต่งตัวสบายๆไปเที่ยวกับเบลล่านะครับในทริปต่างๆแล้วก็มีภาพความหวานกระหนุ่งกระหนิงกันอะไรแบบนี้ทำให้เราแบบจิกหมอนแต่พอมาในลุคนี้เป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยก็จะได้อีกอีกความรู้สึกอีกแบบหนึ่งโหยฉันเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยฉันยิ้มแทนเบลล่าเลยอิจฉาบอกเลยอิจฉาสาวๆหลายคนเนี่ยอิจฉาเบลล่ามากนะยังไงนะครับแอดก็ยังรอนะครับคู่นี้เนี่ยว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีข่าวดีกันแอดนี้แบบว่าจิกจิกมือรอเลย